สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพ่อพอใจน้องรุ่งฟ้า น้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอ้ยอีหลาเพิ่งตื่นดูดูดูหยุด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 โอ้โอ้โอ้หยุดหยุดงงงงด้วย มีงงด้วยใช่ไหมโอ้ยหยุด โอ้ยนะ มันเป็นยังไงลูกงงเหรอคะ
เสียงอะไรเนี่ย
<laughs> ตกใจ ยืดตัวนะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะคุณแม่สาวจันนะคะ ที่เมตตาห้าสาวป้อนอาหารยามเช้าให้กับห้าสาวนะคะ กับแม่แม่ก่อนเข้าป่านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สาวจันนะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ กล้วย60ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ นับด้วยจ่าพ่อล้วน
8ครับผม 12ครับ
ตัวป่วนของเราค่ะแม่แม่
16ครับผม
พี่ลุงหันหากล้วยเลยเนาะ หนูจะได้กินกล้วยยามเช้าแล้ววันนี้ดีใจสุดๆเลยใช่ไหม
20ครับผม 24ครับผม 28ครับ แล้ว ฮะ32ครับ 36ตะกร้าครับ แล้ว 40ตะกร้าครับ 44ตะกร้าครับ
ไปไหนนั่นน่ะ หืมตัวปวนไปไหน
48ตะกร้าครับ ถอยถอยถอย52ตะกร้าครับ56ตะกร้าครับ
ตะเอ๊ะตะเอ๊ะ ตะเอ๊ะทักทายยามเช้า
60ตะกร้าครับผม
มากินกล้วยเร็ว แล้วดูค่ะจะไปป่วนจัมโบ้แล้ว พี่ลุงทำดีๆลูกทำดีๆ
ใส่หัวใส่หัวใส่หัวดีๆใส่หัวดีๆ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 ใส่หัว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 กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
ใส่หัวดีๆค่ะ ค่ะสวยๆลูกเสียงด้วยเสียงด้วย โอ้ยเสียงใสเลยเนาะพี่รุ่ง แม่แสนหวัดดีสวยๆด้วยแม่แสนคนสวยเร็วหวัดดีเร็ว
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บก่อน
จุ๊บ จุ๊บไหมจุ๊บไหม จุ๊บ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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ ย กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อน มัวแต่เที่ยวนั่นแหละไม่กินกล้วย
แม่ฟ้าใสสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยๆ
ดีค่ะน้อย
กราบงามๆเลยกราบงามๆ
กินด้วยค่ะกินด้วยค่ะ
กราบงามๆเลย กราบงามๆ
งามแล้วค่ะ แถมอ้อยด้วย6 มัดค่ะพ่อล้วน กราบขอบพระคุณคุณแม่สาวจันนะคะที่เมตตาห้าสาวนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแน่พ่อล้วนนั่นนั่นนั่น
แน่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 
เอาไปไว้กับแม่แสนเลย
อ้อยสองมัดครับ
เอา อ้อยไว้นี่ก่อนพ่อล้วน อ้อยสองมัดนะคะ แถมอ้อยหกมัดนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สาวจันทร์นะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ไปสี่มัดครับ
นั่นนั่นนั่น ดูดูดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
เนี่ย
ดูดูค่ะ ตัวป่วนของเราค่ะแม่แม่
เนี่ย
มันกินกับ เอาของมากินกับแม่แสนพ่อ เอาเทใส่ให้แม่แสน พาแม่แสนกิน
เดี๋ยว
แม่แสนกินด้วย กินด้วยกัน ไปไหนนั่นน่ะ ดูดูพ่อล้น มาเด้อ มาเด้อ มาเร็ว มาเร็ว ได้อ้อยมาฝากพี่รุ่งด้วย กินกล้วยก่อนนั่นน่ะ ดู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  นั่นนั่นนั่น แม่แสนผลักนะ โอ้ยเนาะ กินดีๆก็ไม่ได้เนาะ
อ้อยหกมัดครับผม
อ้อยหกมัดนะคะ แถมอ้อยหกมัดนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สาวจันทร์นะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่สาวจันทร์นะคะ ขอให้ท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้หน้าที่การงานกิจการของคุณแม่สาวจันทร์นะคะ รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สาวจันทร์นะคะ สาธุกับคุณแม่ด้วยค่ะ ดูตัวป่วนค่ะแม่ๆ ป่วนไปทั่วเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ
เก็บมา เก็บมา
ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ